คนขับรถกระบะเปิดใจแจงอีกมุม ปมจอดขวางรถฉุกเฉิน โอดกลายเป็นคนตกงานไปแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบอย่างมากข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวจากเหตุการณ์เศร้านะคะ ที่ญาติผู้ป่วยนำรถจอดกีดขวางรถพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลปลายพระยา ขณะกำลังส่งต่อผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน และมีภาวะการหายใจล้มเหลวไปรักษา ต่อมาผู้ป่วยเสียชีวิตท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวความเคลื่อนไหวในส่วนของคดีความล่าสุด โรงพยาบาลปลายพระยา เตรียมแจ้งความดำเนินคดีฝ่ายกระบะที่จอดขวางแล้ว โดยเบื้องต้นทางนิติกรของโรงพยาบาล มองว่ากรณีดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดในหลายข้อหา เช่นดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามหก ข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงาน มาตรา หนึ่งสามแปด ข้อหาทำผู้อื่นเสียชีวิต มาตรา สองแปดแปด และข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มาตรา สองเก้าหนึ่ง นอกจากนี้หากมีความผิดตามพรบอื่น ก็จะดำเนินการทั้งหมด เจ้าของรถกระบะได้เปิดใจว่าตนเป็นคนขับ ถ้ามีคนมารับแม่ใส่รถเข็นก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะแม่ตนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนกล้องวงจรปิดจับภาพว่ามีการยืนโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ ตนไม่ได้โต้เถียง เพียงแค่บอกว่าทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่มารับแม่ตนนิดนึงแต่ภาพที่เห็นคือมีน้องผู้หญิงเขามาไหว้อ้อนวอนให้ตนไปขยับรถ คือมุมมองภาพไม่ตรงกัน ตอนนี้ก็ทำเรื่องชดเชยในส่วนของบริษัทให้ครอบครัวของน้องเขา เรื่องที่เกิดขึ้นก็กระทบตนเป็นอย่างมาก ตนกลายเป็นคนตกงานไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ